พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สอง ศิลปะ สาระดนตรี
บทเพลงและดนตรีพื้นเมืองภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสาน มีการเน้นจังหวะและทำนองให้เกิดความสนุกสนาน เพลิดเพลิน และพร้อมเพรียงกัน ลักษณะเสียงในบทเพลงพื้นเมืองภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพลงโคราช เป็นบทเพลงของกลุ่มวัฒนธรรมโคราชที่ใช้ร้องเกี้ยวพาราสีระหว่างชายหญิง หมอลำเป็นการร้องเล่าเรื่องต่างๆ เช่น นิทาน หรือร้องแก้กัน ลักษณะของเครื่องดนตรีพื้นเมืองภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โปงลาง มีลักษณะการบรรเลงคล้ายระนาดเอก มีเสียงแหลมสูง ไพเราะ ต่อมาได้พัฒนาเพิ่มลูกโปงลางให้มีเสียงทุ้มและนุ่มนวลขึ้น แคนเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่า เป็นสัญลักษณ์ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เสียงของแคนมีหลายรูปแบบและให้จังหวะ ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะ พิณเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสาย ลักษณะคล้ายกีตาร์บรรเลงด้วยการดีด